นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ ที่หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์สามารถทำงานปักผ้าด้วยมือได้สำเร็จ
คือเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2025 นี่เองครับ บริษัท TARS Robotics ของจีนเนี่ย เขาได้โชว์ของเลย เป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่โชว์ skill ร้อยด้ายเข้าเข็ม แล้วก็ค่อยๆ ปักโลโก้ออกมาด้วยมือทั้งสองข้าง
การจะทำงานกับผ้าเนี่ยมันยากมากสำหรับหุ่นยนต์ สายตาก็ต้องคมกริบ การลงน้ำหนักมือก็ต้องเป๊ะมากๆ ต้องควบคุมแรงได้แบบพอดีพอดี แถมมันต้องใช้สองมือทำงานประสานกันอีก แล้วที่ยากสุดๆเลยก็คือ ผ้าน่ะมันขยับไปมาตลอดเวลา มันมีกุญแจสำคัญอยู่ครับ
Data AI Physics ครับ เริ่มจาก 1. ใช้เซ็นเซอร์เก็บข้อมูลการทำงานจริง ๆ Data แบบมหาศาลเลย 2. ส่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยให้ AI ไปเรียนรู้เพื่อสร้างเป็นทักษะขึ้นมา และ 3. หุ่นยนต์ก็นำทักษะที่ได้เรียนรู้มาเนี่ยไปลงมือทำจริง ๆ ในโลกกายภาพ เนี่ยแหละครับ หัวใจของสิ่งที่เรียกว่า Embodied Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์เชิงกายภาพ ที่ทำให้หุ่นยนต์มันมีเซนส์ในการทำงานจริง ๆ ลองนึกภาพช่างฝีมือที่ทำงานยากๆ อย่างการประกอบชุดสายไฟในรถ หรือว่าการวางชิปเล็ก ๆ บนแผงวงจรดูสิครับ หุ่นยนต์แบบใหม่นี้มันทำแบบนั้นได้ เพราะโลกเทคโนโลยีไม่เคยหยุดเดิน และคุณจะไม่พลาดทุกเทรนด์กับ Talk24